ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับเจมส์เซนเองนะครับก็วันนี้อยู่เกม Pirate ในคลิปที่2แล้วนะครับก็วันนี้เนี่ยจะพาไปทัวร์เกาะพีระมิดกันนะครับโอเคมาก็ตอนนี้เนี่ยผมก็เตรียมของไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีทางด้านของอาวุธเนี่ยผมเอาไป2อย่างนะครับแล้วก็มีพวก ผมลืมเตรียมอาหารไปนี่นะเดี๋ยวผมเอาอาหารไปก่อนนะครับโอเค เรียบร้อยไปเดี๋ยวเราไปพีระมิดกันดีกว่านะครับ ก็ไปพีระมิดเนี่ยใช้ energy ค่อนข้างจะเยอะนะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็เก็บ energy ถึง100แล้วนะครับ ก็กะมาไปพีระมิดได้แล้วก็กลับได้นะครับเพราะว่ามันใช้ energy เยอะมาก ซึ่งผมเนี่ยก็ลอง กดดูแล้วนะครับว่าไอ้เกาะพีระมิดเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะแต่ว่าผมเนี่ยก็ยังไม่เคยไปนะครับเพราะว่า energy ไม่ถึงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยถึงแล้วนะครับนี่พีระมิดนะครับ ก็แนะนำเป็นเลเวล20นะครับแล้วก็ energy เนี่ยแล้วก็ของที่มีในเมืองนี้เนี่ยก็จะเป็น loot นะครับหรือว่ากล่องสมบัติทั้งหมดเลยส่วน stone wood แล้วก็พวกเนื้อเนี่ยไม่มีนะครับก็คือมันจะไม่มีพวกต้นไม้หรือเนื้ออะไรเลยนะครับมีแต่สมบัติล้วนๆไปเดี๋ยวเราไปดีกว่านะครับ ก็ข้ามจากเกาะเราไปก็ใช้เวลา16วินาทีนะครับ นี่ ก็มีเกาะหลายเกาะนะที่ผมยังไม่ได้ไปสำรวจนะเนี่ย ก็เกมนี้นะครับน่าจะอยู่กับช่องเราประมาณ5 part นะ น่าจะมีเกมนี้5คลิปนะครับ กด enter ไปเลยครับ ก็อาหารตอนนี้เนี่ยผมก็ขาดแคลนอยู่นะครับมีแค่60นะครับแต่ว่ากินน้ำบลูเบอร์รี่ได้อยู่นะ ก็ไม่แน่ใจว่าบนเกาะนี้เนี่ยมันจะมีพวกซอมบี้เยอะหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะมีพวกคนคอยเฝ้าอะไรเงี้ยไม่แน่ใจ เนี่ยมาครั้งแรกเลย แล้วก็เป็นเวลาตี 4แล้วด้วยนะครับ ก็เป็นเวลาแรกที่เรามาเริ่มในตานี้ใช่ไหม นี่นะครับเรามาถึงพีระมิดแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ว่ามันไหวยังวะ ผมเดินช้าได้ไหมเอ้ยได้เดินช้าเดินช้า นี่เดินช้าดีกว่าที่ เอ้ย มิกซ์ติล ฟาโลอ่ะ ขอพูดคุยกันหน่อยครับ ให้เราดื่มใช่ไหมหรือว่าจะที่หลังนะครับผมขอดื่มเลยแล้วกัน ชึบ ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ผมพูดคุยไปแล้ว ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราต้องไปตรงไหนเนี่ย มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมว่ามันต้องเป็นกุญแจก็อยู่กับตัวนี้เนี่ย ให้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นวะ ถ้าผมลงไปก็จะเป็น สุดเขตนะครับก็จะกลับไปที่เดิมอีกเนี่ย ผมกด auto เลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ auto ไม่ได้ มันบูชาอะไรของมันอยู่อะ เดี๋ยวผมต้องบูชาด้วย มันน่าจะมีอ๋อเข้าได้ตรงนี้ดีกว่า <laughs> อันนี้ครับก็ใครที่มาเกาะพีระมิดนะครับมันสามารถเดินเข้ามาได้ตรงนี้เลยนะผมนึกว่ามันเป็นรูปปั้นนะเนี่ย ชิปโอเคเข้ามาแล้วนะครับ ผมใช้มีดอยู่ใช่ไหมโอเคใช้มีดอยู่ มีวิญญาณพวกกอริลลาอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีวิญญาณของ สปิริตนะครับ ผมสู้มันได้ไหมเนี่ยเลือด300เอง ใช้ตะขอก็ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นตะขอเลเวล10นะครับถึงจะใช้งานตรงนี้ได้ แล้วก็มีอันนี้ให้เราทำอะไร โอ้โหไม่ได้เอามาว่ะถ้ามานี่เราแลกพวกเป็นพวกสมบัตินี้ได้แล้วเนี่ย แม่เดี๋ยวค่อยมาเอาครับ เราก็รู้แล้วนะครับว่ามันสามารถเอามาแลกตรงนี้ได้ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อนะครับเข้าไปในอันนี้ผมน่าจะอยู่ในพีระมิดละ แล้วทางขึ้นพีระมิดอยู่ตรงไหน หรือมันไปไหนไม่ได้วะ หรือว่ามันจำเป็นต้องใช้พวกนี้ ไม่เกี่ยวเนี่ยครับไม่น่าเกี่ยวเลย หรือว่าเกาะพีระมิดมาแค่ให้แลกของเฉยๆ ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเหรอ ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วมั้งเนี่ย เหมือนมันให้เรามาแลกของที่นี่เฉยๆนะครับ พอดูจากเกาะแล้วน่าจะหมดแค่นี้นะ เกาะพีระมิดมันมีน้อยจัง ก็ไม่มีอะไรให้สำรวจเลยเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะเกาะพีระมิด รู้สึกเฟลนิดๆนะครับมาเกาะพีระมิดแต่ว่าแม่งไม่มีอะไรเลย แล้วคุยกับไอ้นี่ก็ไม่รู้เรื่องเลย แย่ๆเกาะพีระมิดนะครับสรุปเลยว่าเกาะพีระมิดไม่มีอะไรนะฮะงั้นเราจะไปเกาะอีกเกาะหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อให้คลิปนี้เนี่ยไม่เป็นคลิปที่เสียเวลาเกินไปนะครับเราจะไปเกาะของเกาะหมู่บ้านนะครับก็ผมเห็นบนแผนที่มันมีเกาะหมู่บ้านอีกเกาะหนึ่งนะเดี๋ยวเราลองไปเกาะนู้นดู นะครับ ผมนึกว่าพีระมิดเนี่ยมันจะมีแบบ ไปทีละด่านเดินไปแล้วก็จะมีพวกกับดงกับดักอะไรอย่างงี้นะ แต่คิดผิดนะครับไปหมู่บ้านนี้ The way to the bucket Here you have to clean my face ผมต้องผ่านเกาะก่อนเหรอ ไปไม่ได้ <laughs> ไปไม่ได้ว่ะ ผมมาพีระมิดได้นะแต่ว่าไปที่อื่นไม่ได้เลย โอ้ยไปนี้ได้ ตรงนี้ก็จะมีทางด้านของพวกต้นไม้นะไปประภาคารไหม ประภาคารไหมก็ไม่ work ว่ะ มันอยากไปเมืองอื่นน่ะ ประภาคารนั่นแหละนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูประภาคารบ้าง คลิปนี้นี่จะเฟลไม่ได้นะครับต้องไปหาอะไรสักที่หนึ่ง เราก็ไปลุยประภาคารแล้วกันนะครับก็ไม่แน่ใจว่าประภาคารเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะ เดี๋ยว เกาะอื่นนี้น่าไปมาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเกาะที่เขาแนะนำมันก็คือเกาะนี้นะครับเป็นเกาะเลเวล10ที่เราเนี่ยควรจะไป แต่ว่าเราก็เสือกไม่ไปกันนะ ไปเราไปประภาคารนะครับ Link Stall Enter เข้าไปเลยครับ ก็ประภาคารขอให้มีอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อให้คลิปนี้เนี่ย มันสมบูรณ์นะครับ จะมีอะไรหรือเปล่า ซึ่งประภาคารเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะครับก็เมื่อกี้ที่เราดูมันจะมีอะไรต้นไม้ใช่ไหม ก็มีไว้ให้ตัดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็ขอให้มีสมบัติบ้าง นะครับ เอ้ยโอเคมาเจอถึงมาได้ต้นไม้นี้เลยวะ ผมขอเปลี่ยนเอ้าไม่ได้กับไม่ได้เอาอะไรมาอีก อุตส่าห์มาที่โคตรดีครับแต่ว่าลืมเอาของมา เก็บไม้ไปด้วยอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเราไปดูประภาคารก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีพวกต้นกระบองเพชรอะไรด้วยนะครับ ข้างหน้ารู้สึกเหมือนจะเจอสีแดงครับ โอ้โหซอมบี้มาก่อนเลย มีอะไรอยู่มีเชือก โอ้ได้อาหารมาสีสวยมากครับ เป็นลูกของ เป็นผลไม้นะครับเป็นกระบองเพชรนะครับผลไม้ของกระบองเพชร มันกินได้ด้วยนะต้นกระบองเพชรเนี่ย ซึ่งผมเห็นใน TikTok เนี่ยบ่อยมากนะครับ ชืบ ชืบเดี๋ยวเดินไปให้เจอประภาคารเนาะ ผมจะล่วงก่อนไหมเนี่ย ผมขอเก็บพวก อาหารไปด้วยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยอาจจำเป็นต้องกินมันนะ ชึบ ชึบ อ้าว เดินออกมาทำไมล่ะ มันไม่มีอะไรนี่หว่า คือเพื่อนๆมันไม่มีอะไรเลยอะ ก็เมื่อกี้เดินเดินแล้วนะครับมันไม่มีอะไรจริงๆ ใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยผมเดินทั่วเกาะแล้วนะเพราะว่าผมเดินตรงมาไม่ได้ไปไหนเลยแล้วก็มันเป็นล็อกหินให้เดินทางนั้นเลยนี่ครับมันไม่มีอะไรเลยอะเดี๋ยวเข้าไปให้ดูใหม่ ก็เกาะนี้ไม่น่าจะมีอะไรเหมือนกันครับก็เกาะนี้กับพีระมิด ไร้วี่แววของสิ่งมีชีวิตนะครับไม่มีอะไรเลย คือไม่มีอะไรเลยจริงๆ <laughs> นะก็ใครที่จะมาก็มาตัดต้นไม้ได้นะครับเพราะว่าไม่มีสัตว์ร้ายแล้วก็ไม่มีทางด้านของพวก ซอมบี้โครงกระดูกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่มีพวกคนเลยนะ ก็ใครที่จะมาตัดต้นไม้เนี่ยแนะนำเลยครับตรงนี้ดีมาก ใช่ไหมวะผมไปหมดหรือยัง ไหนเราลองวิ่งหาอย่างเดียวดิ น่าจะใช่นะผมน่าจะวิ่งไปหมดละ ชึบโอเคข้างบนนี้ก็ตัน วิ่งมาทางนี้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  วิ่งมาก็ตันหมดครับ อ่ะนี่แหละครับประภาคารอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นี่ครับก็พาเพื่อนเนี่ยไปดูหน้าของเกาะพีระมิดและก็เกาะประภาคารมาแล้วนะครับก็สรุปว่าไม่มีอะไรนะครับไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็สวัสดีครับ